ช่วงเลี้ยงลูกด้วยใจกับวินัยเชิงบวก
มาถึงช่วงเวลาที่จะมารับรู้สาระดีๆกับคุณหมอโอแล้วนะคะ กับช่วงเลี้ยงลูกด้วยใจกับวินัยเชิงบวกนะคะ แพทย์หญิงจิรพรอรุณากูลค่ะ กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจากเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนานา สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่นานาเป็นเรื่องใหม่ของบ้านนานา
ค่ะ
กำลังเตรียมความพร้อมที่จะพาลูกเล็กๆเนี่ยไปโรงหนัง
<chuckles> ค่ะ
ยังไงคะคุณหมอ
ก็ อ่า อันนี้เป็นประสบ ประสบการณ์ตรง
คุณหมอไปมาแล้วเหรอคะ
อา พาลูกไปมาแล้วเออไปดู
จริงเหรอคะ
Zootopia เพราะว่าคน คนวาดการ์ตูนเนี่ยเป็น เป็นนักศึกษาแพทย์เดิม แล้ว แล้วก็ลาออกไปเป็นคน อ่า เป็นเขาเรียกว่า Animator ของ
เหรอ
Walt Disney ก็รู้สึกว่า <tsk> เอ๊ะ
อืม
ก็น่าจะอยากไปดู ตัวเองอยากไปดู จริง ๆ แล้วคือแม่ <chuckles> อาก็รู้สึกว่า
<chuckles> ก็เลยเอาเอาน้องไปด้วย
แล้วก็เราก็ลองประเมินความพร้อมของลูกแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
อืม เขาน่าจะ น่าจะไปได้
ค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ มันก็เป็น เป็นความท้าทายนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
อ่า ลูกหมอเนี่ยเคยมีประสบการณ์ คือปกติเขาไม่ค่อยกลัวอะไรมาก แต่เคยมีประสบการณ์คือไป Universal
อือฮึ
แล้วเราก็พาเขาไปเล่นเครื่องเล่นเด็ก โดยที่เราก็ไม่ได้เตรียมเขาดีมาก
ค่ะ
Madagascar เข้าไปปั๊บ มันก็มีแบบ
ตกใจไม่ได้คุยไว้ก่อน
มืด ๆอา โอ้โฮ ร้องตั้งแต่ต้นจนจบ คือเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เราก็แค่บอกว่านั่งเรือไปเรื่อย
อืม
ๆ ลูก บอกว่าพอมืดปั๊บมีสิงโตโผล่ อะไรเงี้ย ร้องไห้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูแบบสยอง ๆ ที่มืด อาแต่ว่า
ค่ะ
อ่า ครั้งนี้ก็เลยลองเตรียมตัวดูอะค่ะ
อืม
คือ คือส่วนหนึ่งก็อยากจะลองดูด้วยว่าเออเขาปรับตัวได้ไหม
ค่ะว่าจะเป็นยังไง
เออ เพราะว่าแม่ก็จะได้เริ่มกลับมานั่งดูหนังได้บ้างสักที อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ อ่า เราก็เริ่มคุยให้ลูกฟังว่าโรงหนังหน้าตาเป็นยังไง
อือฮึ
อาโรงหนังมันจะมีจอใหญ่ ๆ นะลูก เข้าไปมันจะมืด
ค่ะ อือฮึ
อา แล้วก็ตรงที่จอเนี่ยมันจะสว่าง แล้วเราก็จะเห็นการ์ตูนผ่านตรงจอ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็คุยให้เขาฟัง บอกเขาว่าที่นั่งมันจะเป็น อ่า ที่นั่งของแต่ละคนอา
ของใครของมันอืม
แล้วก็แต่แม่ก็จะอยู่ นั่งอยู่ข้าง ๆ หนู
ค่ะ
บอกเขาว่าถ้า ถ้ากลัวหรือยังไงเนี่ยแม่ก็จะอยู่กับหนูตลอด
ค่ะ
บอกเขาว่าเรา เราเข้าไปเนี่ยเราออกได้เสมอ
ค่ะ
คืออย่าให้ลูกรู้สึกว่าแบบเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วออกไม่ได้
ต้องอยู่ อา บอกเขาเลยว่าถ้าหนูรู้สึกไม่พร้อมเรากลับบ้านได้ทันที บอกแม่เลยว่าหนูไม่โอเคแล้วเราจะกลับบ้านกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือการบอกให้ลูกเคารพสิทธิของคนอื่น
ค่ะ
การเอาเด็กเล็กเข้าโรงหนังเนี่ยเป็นอะไรที่พูดจริงตัวหมอเนี่ยกลัวมากเลยอะ คือไม่ได้กลัวลูกจะกลัวความมืดนะ
แสดงว่าคล้ายๆกับการเอาเด็กเล็กขึ้นเครื่องบิน
คล้าย ๆ อย่างนั้น เออ
<chuckles>
ตัวหมอเนี่ยกลัวมาก คือไม่ได้กลัวลูกจะ จะ เอ่อ เด็กเล็กขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้กลัวเขากลัวเครื่องบิน กลัวเขาพูดไม่หยุด <chuckles> ถูก
กลัวเขาไม่หยุดกลัวเขาวิ่งกลัวเขาไม่อยู่นิ่งกลัวผู้โดยสารท่านอื่น
ใช่หมอเนี่ย กลัวมาก คือกลัวจะถามไม่หยุด อาแต่ว่าเราก็เลยลองฝึก
อืม
ตั้งกติกากับลูก อาว่าในโรงหนังเนี่ยทุกคนต้องการความเงียบนะลูก
ค่ะ
เพราะทุกคนอยากจะฟังว่าเขาพูดอะไร
ค่ะ
ทำเป็นเหตุการณ์สมมุติกันว่า อ่า สมมุติหนูกำลังตั้งใจดูหนัง แล้วแม่ก็พูดแทรกขึ้นมาหนูดูหนังสนุกไหม
ค่ะ
อย่างเงี้ยทำให้เขาเข้าใจ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ว่า ข เข้าไปในโรงหนังเนี่ยเราต้องเงียบไม่คุยกัน
อืม
อ่า ไม่ถามนะ หรือจะพูดอะไรกับหม่ามี้ให้ถามเบาๆ
ค่ะ
กระซิบกัน แล้วก็ฝึกให้เขาลองกระซิบ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เล่นคล้าย ๆ เป็นแบบเล่นบทบาทสมมุติ อืมแล้วก็
เตรียมตัวอยู่เป็น เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะเนี่ย
เป็นเรื่องเป็นราว แต่ว่าก็เตรียมไม่ได้นานนะคะ ก็เตรียมสัก
ค่ะ
วันสอง วัน อย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
อ่า ที่สำคัญเลยคือเรา เราตั้ง เราตั้งผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ก็คือถ้าเขาเสียงดัง
ค่ะ ก็ออก
เกิน สาม ครั้ง อา เราจะออกจากโรงหนังทันทีนะ แปลว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมาดูหนังในโรงหนัง
ค่ะ
แล้วก็ อ่า คือ คือตอนนั้นหมอก็ บิลด์ เขา เพราะว่าหมอรู้ว่าเขากลัวที่มืด อาเราก็พยายามมา
อืม
บิลด์ ว่า เดี๋ยวเราจะไปดูหนังกันแล้ว Hooray คือทำให้มันเป็นเรื่องแบบ
สนุก ตื่นเต้นว้าว
สนุกตื่นเต้น อา ลูกเองก็รู้สึกว้าวอาเล่น
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ <chuckles>
ใหญ่ เล่นใหญ่ ลูกก็ว้าว แบบเหมือนรอคอยการเข้าโรงหนัง
ค่ะ
มันก็ผ่านไปได้ดีค่ะ เขาก็ดูชะงักเท้าเล็กน้อยตอนที่เขาจะเดินเข้าไปในโรงหนัง เพราะว่ามันมืด แต่สักพักหนึ่งคือเขาก็รู้ เราก็รู้ว่าเขาก็เริ่มกำมือเราแน่นขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาปรับตัวได้ อาจจะด้วยภาพ อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยสนุกไป
ดีขึ้น แต่ว่ามันก็มีข้อที่ต้องระวัง เพราะว่า
ค่ะ
คือโรงหนังบ้านเราเนี่ยถึงแม้จะมีเรตติงให้กับเด็ก
ค่ะ
แต่ว่าหนังตัวอย่างเนี่ย
อ๋อใช่
ไม่ได้เป็นหนังที่แบบตามเรตติงโอ้โฮ
เด็กดูได้
แบบฟันกันกระจัดกระจาย ซึ่งบางทีมันดูน่ากลัว
ใช่
บางทีเสียงดัง
ใช่
บางทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีแบบ ซึ่งตอนนั้นโชคดีที่ลูกหมอก็เรียนรู้เองก็ปิดตาไป
ค่ะ
อา บอกว่า "อันนี้ไม่ใช่ของเด็กนะ" แล้วเขาก็ปิดตาเพราะว่าเขากลัว
ค่ะ เหมือนที่บ้านเหมือนกัน
เออ เขา เขาคงเรียนรู้ว่าเขากลัว เขาก็ไม่ดู อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตลอดการฉายของหนังเนี่ยก็ไม่มีเสียง
อ
ที่จะถามหรือพูดคุย
ืม
อา จะมีแค่ มีแค่พูดเบา ๆ ก็คือตอนหมอหันไปคุยกับแฟน เขาก็มาพูดเบา ๆ กับหมอว่า "หม่ามี้อย่าเสียงดัง" อะไรอย่างเงี้ย
อื
คือเขาก็เรียนรู้มาจากการที่เราสอน
ม
ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า จริง ๆ เด็ก ๆ เขาก็ฝึกได้ ถ้าเรา ถ้าเราตั้งกติกากัน แล้วก็จริงจัง
ค่ะ
อืม
นานาเคยมีประสบการณ์อยากจะแชร์ ก็คือว่าลูกเนี่ย นานาเคยเห็น เพราะนานาทำแฟชั่นโชว์เด็ก เราจะเห็นพ่อแม่เนี่ยมาแล้วก็ลูกต้องเดินนะ
ค่ะ
เดี๋ยวหม่ามี้จะเอาขนม เอาช็อกโกแลต เอาตรงนี้ให้
อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยของนานาจะเปลี่ยนว่า เดี๋ยวเราอะทำงาน แม่ทำงาน
อื ม
แม่ก็ได้เป็นของตอบแทนเป็น
อืมสตางค์อือฮึ
สตางค์เดี๋ยวหนูทำงานหนูอยากได้เป็นอะไร ของเล่น คนนี้จะเอา Star Wars คนนี้จะเอา
อืม
Elsa ได้ แต่หนูต้องทำงานก่อน
อืม
แต่กลางคืนคืนนั้นน่ะ
เออ
เพราะว่าปีก่อนตอนเขาสองขวบอะ เขาร้องไห้ออกมาเลย แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ควรทำแบบนี้กับลูก
อืม อื
เพราะเรายังไม่ได้ทันคุยกับเขาอย่าง
ม ว่าเขาอยากทำหรือเปล่าอา
ใช่ พอปีล่าสุดนานาก็เล่ยนั่งคุยกับเขากลางคืนบอกว่าลูกที่เรา
ใช
เขาจะซ้อมอยู่บ้าน ซ้อมเดิน ซ้อมเดินเสร็จปั๊บ เราหนูอยากทำไหมนี่มันเป็นแบรนด์หนูนะ
<laughs>
หนูอยากทำไหมคะ ทำไง แล้ว ไฟเยอะ แฟลชเยอะ
อืม
คนเสียงดัง
เออ เราเตรียมให้พร้อมก่อน
ดน พูดให้เยอะเลย มีเสียงปึ้งปังปึ้งปังนะลูก
ใช่ เล่นใหญ่เล่นใหญ่ <chuckles>
มันดังมากเลยนะลูกอยากทำไหม
อา
เขาบอก
อา
บุ๊กลินเต้นไปด้วยเดินได้ เดินไปด้วยได้ไหม
อ๋อ
อ๋อได้ <chuckles> คือเขาก็จะถามอ่ะพอเราบอกได้ลูก
น่ารักจังเลยอา ๆ ๆใช่
บีน่าต้องจูงน้องใช่ไหมคะหม่ามี ใช่ลูก
อืมอือ ๆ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  ค่ะ เขาก็จะปรับตัวได้
ใช่คุณหมอพูดถูกอย่างบางทีถ้านานาจะต้องพาเขาไปเจอญาติผู้ใหญ่หรือใครที่เขาไม่รู้จัก
อืม
แล้วเรากลัวลูกเราจะก้าวร้าวเลย
อืม
เราจะบอกก่อนว่า
อาเตรียมไว้ก่อนอืม
ลุงคนนี้เป็นใครชื่ออะไรเป็นเพื่อนแดดดี้แบบนี้
อา ค่ะ ค่ะใช่
อันนี้ได้ผลนะคุณผู้ชม
ใช่ ๆ การเตรียมไว้ก่อนนี่จะช่วยเด็กอย่างมากเลย แล้วก็
ใช่
คือ คือเตรียมพื้นที่ให้เด็ก
ค่ะ
ที่จะแสดงความไม่โอเคออกมาด้วยนะคะ คือ
อืม
คืออย่าบอกว่าเดี๋ยวหนูต้องอย่างงั้นอย่างงี้ บอกเลยว่าถ้าหนูไม่โอเคหันมาบอกแม่
ค่ะ
เดี๋ยวเราช่วยกันแก้ปัญหาว่าเอายังไง ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยให้เขาปรับตัว
ไม่โดนกดดันจนเกินไป
ใช่โดยเฉพาะกับหมอบอกเลยว่าคนที่อยู่ในแวดวงที่ต้องอยู่กับสาธารณะเยอะๆเนี่ยบางทีลูกต้องปรับตัวเยอะมาก
อืม ใช่
คือหมอ
ลูกจะได้อะไรบ้างคะคุณหมอ
เอ่อ <tsk> เอาจริงๆนะคะ หมอไม่ได้คิดว่าเด็กเล็กมากจะได้อะไร จริงๆเด็กที่เหมาะกับการดูหนังแล้วรู้เรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ค่ะ
น่าจะสักประมาณสี่ขวบ
ใช่
อา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพัฒนาการเด็กแต่ละคน ความพร้อมเด็กแต่ละคน หมอก็ลองดูเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาได้อะไรหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ก็ถาม ก็เขาก็พอเล่าเรื่องได้สั้นๆ แต่ว่าไอ้ความเข้าใจเนื้อเรื่องลึกซึ้งเนี่ยยังไม่ได้อา
คงไม่ขนาดนั้น
เด็กสองขวบกว่าก็ยังแค่ หมอคิดว่าอาจจะได้แค่ดูภาพสวยๆ แต่คิดว่า
ม อย่างน้อย
สำคัญที่
เขาได้กฎกติกา
อา ได้รู้จักเคารพกติกากับ
อืม อืม
กับความรู้สึกว่าตัวเองทำได้เนี่ย หมอว่าอันเนี้ยสำคัญมาก คือการเอาชนะความกลัว
อืม
ที่ตัวเองเคยกลัวที่มืดแล้วทำได้เนี่ย
ถูกต้อง
เออ รู้สึกว่า อืม มันก็คุ้มค่าอืม
แค่นี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ
ใช
ถือ่ว่าเป็นก้าวหนึ่งที่สำคัญที่เขา เพราะไม่งั้นน่ะก็จะกลายเป็นคนที่กลัวความมืดไปเลยแล้วแก้ยากมาก
ค่ะ ใช่ แต่ไม่ต้องไปแข่งกันนะคะ ลูกฉันเข้าได้ตั้งแต่เล็กอายุน้อยๆ อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร
โอ้ เด็กเล็กๆเนี่ย หูชั้นในเขายังพัฒนาไม่ดี เพราะฉะนั้นเสียงที่ดังๆเนี่ยบางทีเป็นอันตรายกับลูก
ค่ะ
ไม่แนะนำให้เอาเด็กเล็กน้อยกว่า
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยเข้าไปในโรงหนัง เพราะว่า
อืม
คือประโยชน์ที่ได้มันไม่น่าจะเท่ากับโทษที่อาจจะได้รับ
อืม
เด็กบางคนอย่างที่คุณนานาบอกก็คือกลัวที่มืดไปเลย กลัวเสียงดังไปเลย
อา
ทีนี้ปรับตัวยากอืม
ใช่ ใช่ นะคะ โอ้โฮ นี่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทาย แล้วก็ถ้าเราทำได้รู้กฎกติกา
ค่ะ
หนึ่งละ พ่อแม่ภูมิใจว่าลูกเราเคารพในกฎกติกา
ค่ะ
นะคะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณหมอโอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้านานากับหมอโอจะมีเรื่องอะไรมาต้องติดตามกันนะคะ ช่วงนี้เราจะทิ้งท้ายในช่วงของรอบรู้โลกกว้างค่ะ วันนี้นานากับหมอโอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงรอบรู้โลกกว้าง กับนวัตกรรมเพื่อการดูแลลูกสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน Fafalia คลังหนังสือทางการศึกษาคุณภาพสูงสำหรับเด็กวัย สองถึงเก้า ปี ที่จะทำให้ลูกน้อยของคุณกลายเป็นนักอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายลง แอปพลิเคชัน Fafalia จะช่วยส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมในเรื่องราว และตัวละครจากทุกหนทุกแห่งทั่วโลก ผ่านวรรณกรรมคลาสสิกและนิทานพื้นบ้านจากทั่วโลกเป็นภาษาอังกฤษทำให้ลูกน้อยของคุณรักการอ่านมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ส่วนในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาให้ได้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ในการอบรมเด็กให้มีมารยาทอย่างเหมาะสมเนี่ยนะคะ นอกจากผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่แล้ว ปัจจัยในตัวเด็กก็มีความสำคัญมาก
ที่สำคัญนะคะ อย่าพูดคำว่าไม่กลัวไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะมันไม่ได้ช่วยลดความกลัวค่ะ แค่บอกเขาว่าเราจะอยู่กับเขาใกล้ๆ การที่พ่อแม่พาลูกออกไปเห็นโลกกว้างเนี่ยมันช่วยในเรื่องการเสริมพัฒนาการของลูก